อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์นะคะ สวัสดีน้องๆป.1/1 นะคะ วันนี้ในชั่วโมงนี้นะคะ มาเจอกันกับคุณครูเปิ้ลนะคะ ในวิชาภาษาไทย ซึ่งเรายังอยู่ในเรื่องของรู้จักคำนำเรื่องในบทที่ 2 กันอยู่นะคะสำหรับ ในวันนี้นะคะ คุณครูยังให้นักเรียนนะคะทำในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัด ขึ้นมาเลยค่ะ เป็นหนังสือแบบฝึกหัดทักษะภาษาไทยเล่มนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะให้นักเรียนเปิดไปหน้า 39 นะคะ เปิดเจอกันหรือยังเอ่ยนะคะ ในหน้านี้นะคะให้เราทำแบบฝึกหัดในข้อที่ 4 นะคะ โดยวันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนดูรูปภาพที่คุณครูให้มานะคะ และฝึกเขียนคำในช่องว่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ว่าคุณครูให้รูปภาพอะไรมาบ้างนะคะ รูปที่ 1 คือรูปอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ คือภูผาใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะให้เราเขียนคำว่า ภูผาลงในช่องว่างนะคะ ต่อไปข้อที่ 2นักเรียนเห็นเป็นรูปอะไรคะ พ่อนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ดูกันเลยนักเรียนเห็นเป็นรูปอะไรเอ่ย ข้อต่อไปข้อที่ 4นักเรียนเห็นเป็นรูปอะไรคะในข้อที่ 4 เด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่คะ เก่งมากเลยนะคะ ให้เขียนเลยค่ะในช่องว่าง ต่อไปนะคะข้อที่ 5 ให้นักเรียนนะคะดูที่คุณพ่อเลยนะคะ เป็นรูปคุณพ่อกับภูผานะคะ ซึ่งคุณพ่อกำลังทำอะไรกับภูผาเอ่ย เก่งมากเลยนะคะกำลัง ให้นะคะ ให้นักเรียนเขียนในช่องว่างเลยค่ะ ไปข้อที่ 6 นะคะ อ่านให้นักเรียนดูเลยนะคะ ข้อที่ 6 นะคะ ภูผา กำลังทำอะไรอยู่เอ่ยเมื่อกี้จากพ่อนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะตั้งใจทำนะคะ และเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ส่งผลงานมาให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ อย่าลืมเป็นเด็กดีและดูแลสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ